สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ อาจสิพา มาเฮ็ดการนึ่งข้าวเหนียวเนาะครับ นึ่งข้าวเหนียว โดยที่บ่ต้องใช้หวดนึ่งข้าวเนาะ การนึ่งข้าวเหนียวแบบสมัยใหม่นะครับ ใช้หม้อไฟฟ้า นะครับ วิธีสิเป็นจั่งใด สิ ยากสิง่ายคือจั่ง การใช้หวดนึ่งข้าวสมัยโบราณเราจั่งใดก็ มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ อันดับแรกนี่เราก็ ต้องแช่น้ำข้าวก่อนนะครับ แช่ข้าวก่อน เทข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวแดงนะครับลงไป นิดเดียวพอนะครับ แล้วก็ นะครับกินแค่สองคนแค่นี้พอนะครับ จากนั้นก็เทน้ำนะครับ เทน้ำเดินใส่ เทน้ำ หลายเติบนะครับจนท่วมข้าวพู้นละ ก็มือซาวซาวซาวนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ คืนหนึ่งนะครับ ประมาณจัก6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยว จั่งมาเบิ่งวิธีการนึ่งโดยใช้หม้อไฟฟ้าอีกต่อไปนะครับ มาครับพี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนนี้เนาะเรา แช่ข้าวไปแล้วนะครับ แช่ข้าวซาวข้าวไปแล้ว ทิ้งไว้ กลางคืนอันนี้ก็ แล้วแต่เด้อครับบางทีเราใช้ข้าวที่เป็นข้าวใหม่เนาะข้าวใหม่เราก็บ่ต้องแช่โดนนะครับประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็ได้แล้วนะครับ หรือว่าถ้าเป็นข้าวพันธุ์ที่มันอ่อนๆนะครับเนาะข้าวพันธุ์อ่อนๆน่ะมันก็ บ่ต้องแช่โดนนะครับหรือว่า คันในกรณีที่เป็นข้าวที่เราต้องการเร่งเวลานะครับที่ต้องการ ย่นระยะเวลาสินึ่งเร็วๆมันก็มีเทคนิคครับเทคนิคก็คือ แช่หลังจากเราใส่น้ำแล้วนะครับ ใส่เกลือลงไปจักช้อนหนึ่งนะครับ มันสิเฮ็ดให้ข้าวมันนิ่มเร็วนะครับแล้วเราสามารถเอาไปนึ่งได้เร็วขึ้นนะครับนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่ พ่อแม่เพิ่นสอน บ่าวน้องบ่าวหมอยามานะครับ ต่อไปอุปกรณ์หนึ่งก็ ผ้าขาวบาง ผ้าขาวบางหรือว่าอุปกรณ์หยังก็ได้ครับที่เฮ็ดให้ ไอน้ำมันบ่กระทบกับ เม็ดข้าวเราโดยตรง นะครับเพื่อที่เฮ็ดให้เม็ดข้าวมันสวยมันบ่เปื่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นหม้อนะครับ หม้อ ก็เลือกตามปริมาณข้าวเราล่ะครับ หม้อน้อยหม้อใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ หม้อนี้ก็คือ เพื่อเป็นการเป็นหม้อต้มไฟฟ้านะครับ เพื่อให้ น้ำมันร้อน ร้อนมันเดือดก็ ละอายน้ำ ไอน้ำร้อนนี่ขึ้นมาใส่ข้าว หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าการ steam นะครับ การ steam นี่ เฮ็ดให้เป็นการ นำพาความร้อนจากไอน้ำมานึ่งข้าว นึ่งปลา นึ่งผักนั่นนะครับ ซึ่งการนึ่งนี่ผมมองว่า ถ้าตามหลักนะครับ มันสิเฮ็ดให้การฆ่าเชื้อนี่ การฆ่าเชื้อดีกว่าแบบย่างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเลือก นะ เลือกระหว่างกินอาหารพวกปิ้งย่าง พวกทอด กับการนึ่ง ผมขอแนะนำว่า การนึ่งสิดีกว่านะครับ สิดีกว่า สิฆ่าเชื้อได้ดีกว่า แล้วก็สิเฮลตี้นะครับ สิเป็นการดูแลสุขภาพได้ดีกว่าการทอดนะครับเนาะ พี่น้องก็ลองเบิ่งเอานะครับนะ ต่อไป บ่ต้องรอช้าครับพี่น้อง เติมน้ำกันเลยครับ น้ำก็ต้องเป็นน้ำสะอาดนะครับ เพราะว่าไอน้ำ นี่ ชั้นตะแกรงนะครับ ที่เฮารอง ผ้าขาวบางนะครับ บางคนนี่เพิ่นสิเอาข้าว เทข้าวนะครับ ข้าวที่แช่น้ำแล้วเข้าไปในช่องนี้เลยนะครับ ใน นี้เลย แต่ว่าสำหรับบ่าวหมอยาม บ่าวหมอยามมองว่ามันแฉะนะครับ เลยสิฮองอย่างเดียว ฮองแล้วก็เทข้าวลงไปนี่เลยนะครับ ข้าวเนาะ ลืมบอกไปนะครับ ข้าวเหนียวแดงนี่ก็ได้มาจากแม่ยายอีกแล้วนะครับ นะ เพิ่นเอามาฝากนะครับ เร็วๆ นี้แม่ยายก็มีแผนว่าสิเฮ็ดข้าวเหนียวแดงนะครับ เพิ่นเฮ็ดอยู่นา เพิ่นเฮ็ดข้าวเหนียวแดงหลายเนาะ เพิ่นสิสีข้าวเหนียวแดง เลือกคัดสรรอย่างดีนะครับ แล้วก็แพ็คเป็นห่อ ห่อละ 1 กิโลนะครับ แล้วก็อาจจะมีการวางขายเนาะ วางขาย ตอนนี้เพิ่นก็ขายเรื่อยๆ ครับ แต่ว่ายังบ่มีบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามดูดีพร้อมขายนะครับเนาะ เป็นการส่งให้หมู่พวกเพื่อนฝูงครับ ของแม่เพิ่นนะครับ เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งกันนะครับ นี่แม่เพิ่นสิดีไซน์หรือว่าออกแบบบรรจุภัณฑ์มาเป็นแบบใดนะครับ เดี๋ยวเพิ่นติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีการออกมาโปรโมทในช่องของบ่าวหมอยานำนะครับ สำหรับข้าวเหนียวแดงนะครับ ข้าวเหนียวแดงนี่ต้องใช้เวลาในการนึ่งนานหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเป็นข้าวที่มีกากใยสูงอะนะครับ มีกากใยสูง แล้วกินแล้วนี่ระบายดีนะครับพี่น้องนี่ ผู้ใดมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้เนาะ ท้องผูก ลองใส่ตัวนี้เบิ่งนะครับเนาะ เป็นอาหารที่มีกากใยสูงนะครับ ลองเบิ่ง ลองหามากินเบิ่งครับ จากนั้นก็หลังจากที่เราเติมน้ำตั้งข้าวเรียบร้อยก็เปิดไฟแค่นั้นครับ เปิดสวิตช์เนาะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ อย่างที่บ่าวหมอยาบอก ข้าวเหนียวแดงนี่มันสิต้องนึ่งโดนจักหน่อย นั่นก็ต้องอาจจะใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีนะครับ นะ เดี๋ยวบ่าวหมอยาจะขอตัดคลิปไปที่ตอนข้าวมันสุกแล้วนะครับ จะมีการพลิกข้าวนะครับ เนาะ ครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของข้าวเหนียวแดงที่ลงไปอยู่ในหม้อ หม้อนึ่งนะครับ หม้อนึ่งหรือว่าเตาไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกสักประมาณ 20-30 นาทีครับ จั่งมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งครับ เพราะว่าข้าวเหนียวแดงต้องใช้เวลาเนาะในการนึ่งโดนจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจั่งรอชมกันอีกต่อไปนะครับ ว่าหน้าตาหลังจากที่มันสุกแล้ว ไอน้ำมันดันขึ้นมา สตีมขึ้นมาให้ข้าวสุกนี่มันสิมีหน้าตาเป็นแบบใดนะครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง หลังจากเวลาผ่านไปประมาณ 15 นาทีนะครับ ลองเบิ่งครับ เริ่มสิได้แล้วเด้อครับ นิ่มแล้ว ก็รออีกจักหน่อยนะครับ มันยังแข็งอยู่นะครับ เพราะว่าใกล้แล้วนะครับ ใกล้สิได้แล้ว จริงเฮาสิพลิกหรือบ่พลิกก็ได้เด้อครับ ขั้นตอนนี้ พลิกก็ได้ พลิกก็บ่ยากนะครับ ฮ้อน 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 ฮ้อนนะครับ ระวังนะครับ หน้าตาสวยครับ ข้าวฮ้อนๆ กินกับหยังก็แซ่บนะครับ การนึ่งข้าวนี่ผมจำได้ตั้งแต่สมัยที่เป็นเด็กน้อยนะครับ ยายพาไปนอนนานะครับ โอ้ ฮ้อนครับ ฮ้อนพี่น้อง ยายพาไปนอนนา ยายบอกว่า ตื่นเช้าขึ้นมา กับข้าวบ่ต้องมีก็ได้นะครับ ขอให้นึ่งข้าวไว้ก่อนนะครับ นึ่งข้าวไว้ก่อน แล้วก็นึ่งข้าวแล้วก็ลงไปเกี่ยวข้าว ไปมัดเฟือง ไปขนข้าวนะครับ จั่งหาแนวกินทีหลังก็ได้นะครับ ในสมัยก่อน หาปลาอยู่สระ หาขุดปูนะครับ หาเขียดนะครับ นี่บ่าวหมอยายังเกิดทันอยู่เด้อครับ <laughs> บ่าวหมอยาก็ ก่อนก็เป็นเด็กน้อยชาวบ้านครับ ชนบทครับ อันนี้หลังจากเรียนจบก็มาเฮ็ดงานในเมือง ก็วิถีชีวิตก็เปลี่ยนไปเนาะครับ จากเคยอยู่นา อยู่ท้องไร่ท้องนาก็มาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองมากขึ้น ก็เคิ่งๆ อะครับ เราก็ต้องหาเงินนำ ใช้ชีวิตในเมืองนำ กลับไปบ้านก็ใช้ชีวิตแบบชาวบ้านชนบทนำนะครับ ก็บ่ลืมนะครับ บ่ลืมสมัยแต่ก่อนที่เคยอยู่ ชีวิตความเป็นอยู่มันก็ ก็มีความสุขไปอีกแบบนะครับ ชาวบ้าน สมัยเป็นเด็กน้อยอะ ครับ อยู่กับยาย ยายก็พาเฮ็ด พาปลูกผักปลูกสวนนะครับ ที่เห็นบ่าวหมอยาปลูกผักก็ย้อนแม่ย้อนยายครับ พาเฮ็ด มันก็ม่วนครับ มันก็บ่ได้ขายบ่ได้กินเท่าใดหรอกครับ มันเฮ็ดไป <laughs> เฮ็ดพอคลายเครียดอะเนาะครับเนาะ เป็นงานอดิเรกอะนะครับ อย่างเพิ่นว่าล่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราพักไว้จักหน่อยนะครับ จักบ่ถึง 5 นาทีครับ บ่าวหมอยาว่า เดี๋ยวก็สุกแล้วนะครับ ครับ ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ สุกแล้วสำหรับการนึ่งข้าวเนาะ เรียกว่า steaming sticky rice นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า sticky rice นะครับ ข้าวเหนียว sticky แปลว่าเหนียวนั่นแหละ rice ข้าวเนาะ ตรงๆ ตัวนะครับ เหนียว ต่อไปบ่าวหมอยาก็สิปิดไฟนะครับ ปิดไฟแล้วก็บ่ยากครับ ยกใส่หม้อเลยครับ เอ้ย ยกใส่กระติบข้าวเนาะ ยกใส่กระติบข้าว แล้ว สวยงามบ่ครับ โอเคครับ ก็จั่งใดบ่าวหมอยาก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปที่บ่าวหมอยาเฮ็ดลงไปนำนะครับนะ การทำคลิปนะครับ การทำอาหารแต่ละมื้อ หรือว่าการทำสวนในวันหยุดนะครับนะ วันที่ว่างนะครับ ครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปบ่าวหมอยาเนาะครับ สวัสดีครับ